ในวันนี้เราก็จะมาปะทะกันนะผมระหว่างพระสิบคนนะครับกับ DZee คนเดียว <laughs> มาลองดูซิว่ากูจะรอดจากน้ำมือพวกมันหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวพร้อมก่อนนะครับนะไม่ใช่สิบคนแล้วตอนนี้สิบเอ็ดแม่เจ้าสิบเอ็ดคนเลยเหรอ <laughs> มาเอาเลย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอ้าอ้าอ้า อ่าอ่าเดี๋ยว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  <laughs> มอย มึงไม่อ่อนให้กูเลยอะดู หลังจากการสู้กันครั้งแรกผมเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนกฎทันทีเพราะแม่งกูจะสู้ยากมากและกฎก็คือจะไม่ใช้หมัดเตะต่อยแต่ให้ใช้ skill อื่นๆได้แต่ต้องไม่ใช่สายที่ตัวเองเล่นไม่ให้เปิดเผาและอื่นก็จัดเต็มที่ขี้เต็มส้วมได้เลยนี่โอเคลุยกันต่อ อี อี <laughs> แม่งอยู่ไกลชิบหาย เออ มาเว้ย มาเว้ยพระห้ามใช้สายผลอ้า อ้าอ้า เอียแล้ว อือ กูจะแปลงร่างได้แล้วเว้ย มา ไอ้มอยจับมังกร อ้า ยัง ยังอีก นี่ขนาดคนเดียวนะเว้ย เออเรียบร้อย โอเค ต่อไปหนึ่งต่อสอง เอา เอาเลย โหจับมังกรกูเลยเหรอ ตีตาไปก่อน เออ เอาโอ้ยโอ้ย โอ้ย กราดครับ กราดโอ้จับกูอีกแล้ว โอ้ my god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  โอ้ยสองคนด้วยสองคนด้วยมา มาเลย มังกรขยองเดช โชว์หน่อย เออ <laughs> มันไม่ยอมว่ะ กาดจริงครับ อ้า อ้า เสียงกูหมดก่อนที่จะถึงสิบคนแน่เลยว่ะโอ้โหแปลงร่างได้แล้วเว้ย แปลงร่างได้แล้ว จัดไอ้โดนโดนทั่วหน้า โดนทั่วหน้าปาจิโกะ โดน หรือเปล่า ตุ้ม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  อ้า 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 เอาหูยเผามิงด้วยเร็วมาก อ้า จะตายแล้วมวยมวยจะตายแล้ว มวยจะตายแล้วเออเอาดิ เรียบร้อย เออ ซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่ โอ้ my god เออ เออ โอ้โห โอ้กูใช้ skill แล้วไม่ได้เลย เออ เออไม่เห็นอะไรแล้วกู เออ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออ โอ้ยโดน โดนแล้วโดนแล้ว มา มา เออ จับกูอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โอ้ ไม่ไหวแล้วกระตุก ตายแล้วตายแล้วกู คิดหนึ่งคิดหนึ่งคิดหนึ่งแล้ว โอ้ยแค่นี้ก็สตันชิบหายไว้วอดมาแล้ว นี่ไอ้ แตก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  ไอ้ฟิวอีกแล้ว เรียบร้อยเออ เออเฮ้ยเฮ้ยกูบักเลยอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วกูบักแล้ว โอ้ย โดนโดนไปแล้ว โดนไปแล้ว <laughs> มันต้องใช้เผ่านี้แล้วเว้ย มาเลย โดนเต็มเต็ม ไอ้ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง มา แตกแตกกระจายแตกกระจายโอ้โอ้เดี๋ยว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  อ้าวอ้าว อ้าว โอ้ย เออแตกสองแตกสอง แตกสองแล้ว แตกไปซะแตกไปแล้ว สุดท้าย โอ้ย โอ้ย ไปไหนมอบซะ มอบซะ มอบซะ <laughs> เอ้ยสี่คน โอเค เอาเลย เออเออ เออ ไหนวะโอ้โหย โอ้โหย อะไรไปหมดแล้ววันนี้ เออ เออ อือหือ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง อืม กี่คนวะเนี่ย เหลือกี่คนวะมา แตกสอง เอาอีก อืออือ อือโอ้โห โอ้ my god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  เออ มึงเล่นบนพื้นดิวะเฮ้ย <laughs> เปิด ใครจับกู เออ ใครโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยจับอย่างเดียวแล้วจับอย่างเดียวแล้วจับอย่างเดียวแล้ว บินหนีก่อนกูจับอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ย เฮ้ยใคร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 เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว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  เอาเลยเหรอกูยังไม่ได้บอกทีนะเว้ย <laughs> ใครใช้ skill วะเนี่ย เออโอ้โอ้โดน gangbang โอ้ โอ้โหย โอ้โหยอืม อืม เอ้ เอ้ โอ้ยจับอีกแล้วเหรอ <laughs> มา โดน หลายหลายคนโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ my goodness <laughs> ลูกแก้วกูได้ผลจริง อย่าหนีดิ มาดิ อือ อือแตกหนึ่งแตกหนึ่ง อือ แตกสองแตกสอง ตึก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 ไปไหน ไปไหน โอ้โอ้ แตกแตกแตกอีกแล้ว ไอ้วะ โอ้โห โอ้ กีตาร์ช่วยชีวิต โดนไป โดนไป เอาเว้ยอีกสี่ห้าคนเลยเหรอ แม่งรอบต่อไปเอาสิบคนเลย เออ อุ้ย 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 เน้นความมันอย่างเดียวรอบนี้ เรียบร้อยแตกแตกอีกแล้ว เออ เอาดี โอ้โห อืม อืม อืมอืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเออโดน stun stun หนักมาก stun หนักมากตอนนี้ เออแตกสองแตกสอง แตกสองแล้ว อ้อ เหลือน้องปันเหรอ <laughs> ที่ไหวแล้วที่ไหวแล้วโอ้ตัวตึงด้วยนะ ตัวตึงด้วยนะ อือ เออ เออ อือ สู้ชีวิตมาก สู้ชีวิตสุดๆน้องปันกู เออ <laughs> อย่าแดดเยอะแดดหมดแล้ว ตีไม่เข้าเลยอ่ะ เออเรียบร้อยโอ้โห โอ้กว่าจะจบเสียสุดยอดเลยอ่ะโหดมาก โอเค รอบสุดท้ายสิบคนมาเลย แป๊บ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  โอเคต่อไปหนึ่งต่อสิบโอเคสามสองหนึ่งเอาเลย โอ้โอ้ กูหนีแล้วกูหนีแล้ว <laughs> เออ เร็วชิบหายแม่ง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้คอมโก skill V อย่าหวังจะใช้กู C อย่างเดียว <laughs> เออ เออ อืม ไอ้ โดนโอ้มาโอ้โหมาจากไหนไอ้มอยกูสกายแคมป์เลยเหรอ โดนรุปปั๊บรุปปั๊บ รุปปั๊บ ไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรเลยโอ้โห กูฆ่าได้สักคนยังไง นี่ นี่ นี่แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแล้ว แตกสองแตกสอง อุ้ย อุ้ย มา กลับแล้วกลับแล้วเว้ย อือ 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 โอ้โห โอ้โห แม่งสกายแคมป์กันเลยเหรอ โอ้ยสกายแคมป์แบบนี้เหรอ เฮ้ยมึงอยู่บนยอดไม้ด้วยเหรอ เฮ้ยมาแทงเลยทุกคน อย่าหนี แทงเลยฮะ พวกน้องรักทั้งหลายอย่าหนีมาแทงเดี๋ยวนี้ มาเน่ไปไหน ไอหัวฟักทอง โอ้ มึงอย่าหนีดิ บอกแล้วอย่าหนี แม่งโดนลุมกีตีนมา <laughs> อ้าอ้าอ้าเดี๋ยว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 เฮ้ย <laughs> เออ เออ เฮ้ยติดอยู่ในติดอยู่ในนั้นเหรอ <laughs> อย่าหนี โอ้ยโอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย โอ้มันมีเซิร์ฟไหนนัวถ้าเซิร์ฟนี้บ้างวะเนี่ย โอ้โห ลายตรงลายตาหมดแล้วจ้า อย่าหนีดิโอ้ อืม เกตหมดเกตหมดเกตหมด โอ้ my god โอ้ my god อีกกี่ตัว ชิงหน่อยชิงกันหน่อยชิงกันหน่อยเออ ชิงกันหน่อยอย่าหนีมาเลย โอ้ย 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 ไม่จบไม่สิ้นแล้วกู ไม่จบไม่สิ้นแล้วกู นี่ นี่ ไอ้ โอ้ยเห็นหัวดีมาแล้วเว้ย มา ทั้งโปรทั้งผลครับ คล้ายๆกันไป อ้าว โอ้โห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  อืม กูจัดการใครไม่ได้เลยนี่ แตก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  อีกสามคนชื่อหรือเปล่าวะ อ้ออยู่บนหัวอีก กูให้มึงใช้เต็มที่เลย รีบจบแล้วกู ตามตามตามไม่ทันนะ ตามสุดโอ้ย โอ้มากันเป็นฝูงเลย <laughs> เอ้ย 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 เออเล่นทุกอย่างเต็มที่เลย อ้าวโอ้โหย โอ้โหย โอ้โหยเอ้ย เอ้ย โอ้ยเฮ้ยมีเผ่ามนุษย์มีเผ่ามนุษย์ อี เออ อืมอ่ะอ่ะเรียบร้อย <laughs> โอ้ แม่งถ้ากูไม่ตัดจบอะนะ